เรียบง่ายฟังแล้วก็สบายดีเนาะ ถ้าเป็นธรรมะที่จะเฮ็ดให้เฮาออกจากกองทุกข์ได้ธรรมะของพระเจ้า เป็นอิหยังที่ฟังเราฮึกเหิมฮึกเหิมในการปฏิบัติคือจั่งเฮาสิเฮ็ดได้อยู่เรื่อยนี่ พระเจ้าบอกว่าธรรมะมันบ่ได้เป็นอิหยังที่นอกเหนือจากสิ่งที่เฮามีเลย ทุกคนทุกข์พระเจ้าว่าแม่นอีหลี พระเจ้าบอกว่าบ่มีสิ่งใดเกิดขึ้นนอกจากทุกข์บ่มีสิ่งใดตั้งอยู่นอกจากทุกข์แล้วก็บ่มีสิ่งใดดับไปนอกจากทุกข์เพิ่นว่าพอฟังจั่งซี้แล้วแม่นอีหลี ธรรมะของพระเจ้านี่เป็นของ เพิ่นว่าเป็นของจริงพระเจ้า ตรัสรู้อริยสัจสี่คือความจริงอันประเสริฐสิ่งพระเจ้าบอกก็เลยเป็นความจริงพอได้ยินสิ่งที่พระเจ้าบอกปุ๊บทุกคนก็เลย อยากฟังสิ่งที่พระพุทธเจ้าสิเฮ็ดให้เฮาออกจากของทุกข์ได้เพราะทุกคนทุกข์ ทุกคนเกิดมาปุ๊บทุกข์ปั๊บเลยพระเจ้าว่า ความเกิดมาเราเป็นทุกข์ แล้วแก่มาก็ทุกข์เจ็บมาก็ทุกข์ตายมาก็ทุกข์หิวก็ทุกข์ ง่วงนอนก็ทุกข์เจ็บปวดร่างกายก็เป็นทุกข์มีแต่ทุกข์ พระเจ้าบอกว่าโอ้มีแต่ทุกข์แล้วเฮาเฮ็ดจั่งใดเฮาจั่งสิบ่ได้มา เกิดมาแก่มาเจ็บมาตายมาหิว มาง่วงนอนมาเจ็บป่วยร่างกายมาต้องมาทนทุกข์แบบนี้อีกพระเจ้าก็เลยบอกวิธีมาให้ พระเจ้าบอกบ่หลายบอกบ่ได้หลายเลยพระเจ้าบอกว่าให้พยายามศึกษาทุกข์เพิ่นว่า เมื่อทุกข์เกิดขึ้นให้กำหนดรู้ทุกข์ เพื่อเฮาจะได้เห็นทุกข์อย่างแจ่มแจ้ง เพราะว่าเห็นว่าทุกข์เกิดขึ้นทุกข์ตั้งอยู่ทุกข์ดับไปนี่คือเห็นทุกข์อย่างแจ่มแจ้งพระเจ้าให้จั่งใดฝึกกำหนดรู้ทุกข์ ฝึกจั่งใดว่าคือจั่งเฮาฝึกเมื่อกี้นั่นล่ะ ฝึกรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออก ฝึกไปเรื่อยๆเวลาเฮาก้าวเดินเวลาเฮาก้าวย่างพระเจ้าว่ามีสติรู้ไว้ รู้กายรู้เจ้าของรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกนี่คือฝึกไว้ ฝึกไว้เพื่อหยัง เพื่อยามทุกข์มา ฝึกสติไว้เวลาย่าง เวลาหายใจเข้าเวลาหายใจออกเวลาเคลื่อนไหวร่างกายเพื่อหยังเพื่อยามทุกข์มา เวลามาเฮ็ดจั่งใดเฮาสิได้มีสติรู้ทันทุกข์ตอนนี้ทุกข์มาแล้วนะทุกข์ตั้งอยู่แล้วให้เห็นว่าทุกข์นี้ดับไป เพราะว่าพระพุทธเจ้าบอกว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดา เมื่อเฮาทุกข์ เฮาจะพยายามจะผลักไสทุกข์ออกไปจากเฮาเฮาพยายามมีสติรู้ ให้รู้เห็นเขาตามความเป็นจริงเมื่อรู้เห็นว่าทุกข์เกิดขึ้นทุกข์ตั้งอยู่ทุกข์ดับไปมันจะเกิดความเบื่อหน่ายพุทธเจ้าว่าเมื่อเบื่อหน่ายในทุกข์จิตมันก็จะคลายความกำหนัดบ่ให้ความยินดีบ่ให้ความยินร้ายต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้น บ่ว่าจะเป็นสุขบ่ว่าจะเป็นทุกข์ บ่ให้ความหมายกับมัน เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นบ่ว่าจะสุข สุขก็ย่อมให้เฮาไป เสพเอาสุข ทุกข์เฮาก็ต้องไปรับ ไปเสพเอาความทุกข์ เวียนแล้วเวียนอีกอยู่จั่งซี้ ถ้าเฮาพยายามรักษาสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือเฮาพยายามผลักไสสิ่งใดสิ่งหนึ่งบ่ฮู้จักจบจักสิ้นดอกเพราะสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นเป็นธรรมดา ดับไปเป็นธรรมดาพระเจ้าว่าให้ศึกษาอย่างแจ่มแจ้ง ทุกข์ก็อย่างแจ่มแจ้งสุขก็อย่างแจ่มแจ้งเพื่อเฮาสิได้ปล่อยวางสิ่งนั้นอย่างแจ่มแจ้ง แจ่มแจ้งแก่จิตแจ่มแจ้งแก่ใจเฮา ธรรมะบ่แม่นของยากเพิ่นบอกว่าเฮ็ดจั่งใดอุบายเพิ่นบอกว่าปฏิบัติจั่งใดมันจะให้ฮอดจิตฮอดใจเจ้าของจิตใจจั่งสิได้ยอมรับว่ากายนี้บ่แม่นของเฮาใจนี้บ่แม่นของเฮากายนี้เป็นของบ่เที่ยงใจนี้เป็นของบ่เที่ยงเฮาสิเฮ็ดจั่งใด พุทธเจ้าว่าพยายามมีสติรู้กายรู้ใจเจ้าของดูๆ เมื่อมีสิ่งใดกระทบเฮาพยายามรู้ดู เห็นบ่สิ่งธรรมชาติภายนอก ที่มันกระทบหูตาจมูกลิ้นกายเฮาเฮาเกิดความพอใจเกิดความบ่พอใจเพราะหยัง เพราะว่าเฮาคิดว่ากายนี้เป็นเฮาเฮาก็เลยไปตัดสินสิ่งที่มากระทบ สิ่งที่เฮ็ดให้เฮาพอใจเฮาก็มีความสุขสิ่งที่กระทบบ่ให้เฮาพอใจเฮาก็มีความทุกข์เพราะว่ามีเฮาก็เลยเกิดสุขเกิดทุกข์ขึ้น เป็นหยังคือจั่งว่ามีเฮาจึงเกิดสุขเกิดทุกข์เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างร่างกายก็เกิดแต่ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟเมื่อมีสิ่งใดกระทบไปธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟความสุขความทุกข์เกิดขึ้นได้บ่บ่ได้ เพราะว่าเฮาไปหมายมั่นว่าเป็นเฮา มันก็เลยสุขก็เลยทุกข์เกิดขึ้น ดินมันเคยเคียดให้ไผบ่บ่น้ำมันเคยเคียดให้ไผมันเคยสูนให้ไผบ่มันบ่เคย แล้วเมื่อมันประชุมรวมตัวกันเป็นตัวเฮาเป็นหยังเฮาจังสุขเป็นหยังเฮาจังทุกข์ก็เพราะว่ามีเฮานั่นแหละ ไปยึดมั่นถือมั่นเอาว่าธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมนี่ธาตุไฟนี่เป็นเฮา ฉะนั้นแล้วเฮาต้องมาปฏิบัติ ปฏิบัติเพื่อหยังเพื่อคลายความยึดมั่นถือมั่นในเฮา ละความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนของเจ้าของ นี่คือสิ่งที่เฮาต้องมาปฏิบัติต้องมาฝึกฝึกอยู่ไสฝึกอยู่บ้านก็ได้ ฝึกอยู่เรือนเฮาก็ได้ฝึกกับครอบกับครัวเฮาก็ได้ เฮาเห็นกายเห็นใจเจ้าของเวลามีผู้มาเฮ็ดให้เฮาเครียด มีเวลาเฮ็ดให้เฮาโมโหเฮาก็รู้ เวลาเฮ็ดให้สิ่งใดที่เฮ็ดให้เฮาเกิดความโลภเฮาก็รู้ นั่นแหละเฮาพยายามศึกษาเรียนรู้เจ้าของเพื่อจะปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในตัวในตนเจ้าของ การปฏิบัติธรรมมันบ่แม่นของยากบ่แม่นของง่ายขึ้นอยู่กับผู้ใดที่ตั้งใจปฏิบัติขัดเกลาเจ้าของ กายก็กายเฮาใจก็กายใจเฮาเฮายิ่งปฏิบัติเพื่อปล่อยวางกายปล่อยวางใจเจ้าของได้หลายสิ่งหนึ่งที่จะมาตอบแทนคือความสุข ถ้าผู้ใดปฏิบัติธรรมแล้ว ปฏิบัติธรรมอย่างถูกต้องคือปฏิบัติไปด้วยความโล่งโปร่งเบาสบายจิตใจเจ้าของสินับมือสบายสบายขึ้นเห็นความเปลี่ยนแปลงของกายของใจเจ้าของเห็นว่าใจเจ้าของนี่โล่งโปร่งเบาสบายแสดงว่าเฮาเริ่มละเริ่มคลายความยึดมั่นถือมั่นในตัวเจ้าของได้ระดับหนึ่งเอาหยังเป็นเกณฑ์นี่แหละเอาความเบาสบายของกายของใจเจ้าของ เมื่อเฮาฝึกไปปฏิบัติไป ความยึดมั่นถือมั่นในกายเฮาเริ่มน้อยลงน้อยลงความสุขก็ย่อมปรากฏเป็นธรรมดาแต่ว่าสุดท้ายแล้วสุขนั้นก็ย่อมบ่เที่ยงเฮาก็ต้องละ สุขที่เกิดขึ้นจากกายคือเก่า ค่อยๆฝึกไปค่อยๆปฏิบัติไปเดี๋ยวเฮาก็จะค่อยๆเห็นความจริงของกายของใจ ขึ้นไปทุกมื้อทุกมื้อ ดีแล้วล่ะมื้อนี้มื้อวันพระฟังจักหน่อยเพื่อได้เป็น แรงกระตุ้นทุกคนกำลังมุ่งหน้าสู่ ความพ้นทุกข์ อยากบอกให้กำลังใจบ่แม่นของยากดอกของที่ต้องฟังดูๆต้องปฏิบัติ ฟังมื้อนี้ ก็ไปปฏิบัติมื้อนี้ ปฏิบัติธรรมเป็นขณะขณะขณะไปพยายามรู้กายรู้ใจเจ้าของณปัจจุบันขณะให้มันได้ดูๆธรรมะเกิดตอนใดเกิดปัจจุบันนั่นล่ะ บ่แม่นของในอดีตบ่แม่นของในอนาคตเป็นของที่อยู่กับปัจจุบันขณะ ปัจจุบันใจเจ้าของเป็นจั่งใดก็ให้รู้ฝึกรู้ดูๆ ใจสุขใจทุกข์ใจเศร้าหมองใจผ่องแผ้วใจเป็นกุศลใจเป็นอกุศลเฮาพยายามเรียนรู้เจ้าของดูๆ เพราะสิ่งนี้ล่ะเฮ็ดให้เฮายึดติดอยู่ เฮายึดดียึดชั่วยึดสุขยึดทุกข์ยึดเศร้าหมองยึดผ่องแผ้วยึดเป็นกุศลยึดเป็นอกุศลอยู่ เมื่อยึดสิ่งใดสิ่งนั้นย่อมเป็นทุกข์เมื่อสิ่งนั้นล่ะสิพาเฮาเวียนว่ายตายเกิดพระพุทธเจ้าว่าผู้มีอุปทานอยู่ ก็ยังว่าแสดงว่าผู้นั้นย่อมมีความเวียนว่ายตายเกิดอยู่เฮาอุปทานยึดมั่นถือมั่นในหรือเฮามีอุปทานในสิ่งใด สิ่งนั้นย่อมจะพาเฮาเวียนว่ายตายเกิดผู้ว่างจากอุปทานผู้นั้นคือผู้ว่างจากภพชาติผู้จะเข้าถึงพระนิพพานได้ก็คือต้อง ผู้ปล่อยวางอุปทานได้คือกัน ฟังมื้อละนิดละหน่อยฟังส่ำนี้ล่ะ ฟังหลายๆก็ เดี๋ยวจะบ่เข้าใจเดี๋ยวมื้อรุ่นจะบ่มาหากันจะเซาคิดฮอดกันเนาะ ฟังมื้อละหน่อยพอให้คิดฮอด <laughs> ผู้มาแล้วโอ๊ยฟังเบิดแล้วเข้าใจเบิดแล้วบ่มาดอกก็ได้วัดซื่อๆเดี๋ยวสิบ่คิดฮอดกันฟังมื้อละหน่อย